Rena dhammaṃ abhipūjayāma. Bhagavantaṃ abhivādemi. Dhammaṃ namassāmi. Bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha
padaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā
Ācarā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācāraṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti.
Sādhu.
Sīlena bhogasampadā.
Sādhu.
Attārammaṇā dhammā appamāṇā tā dhammā micchattaniyatā dhammā sammattaniyatā dhammā aniyatā maggārammaṇā dhammā maggahetukā dhammā maggādhipatino dhammā uppannā dhammā uppādino dhammā atītā dhammā anāgatā.
โพธิคัง ปัจจยฐานัง saparivāraṃ buddhadhammasaṅghassa niyyādema. Dutiyampi imasmiṃ ārāme imāni พ่อรัตน์ ศรีมณี มรณะโลเก พ่อสิงห์ ศรีมณี แม่อ่อน ศรีมณี พ่อสม ทรงจิต แม่แทง ทรงจิต แม่แดง ทรงจิต พ่อเสริม ศรีมณี มรณะโลเก Pakaraṇaṃ pimbho pimbhaṃ paccayadānaṃ dhamma saṅghassa พ่อรัตน์ ศรีมณี สาธุ รักความเพียร
Vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ทุกคนก็รับสิงแม่อ่อนนักเรียน สาธุ Imāni mayaṃ bhante mattakabhattāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni mattakabhattāni saparivārāni amhākañceva mātāpitu มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ที่ท่านละล่วงลับไปแล้วด้วย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
Iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Tesaṃ maṅgalaṃ yācāmi.
ไปจากไปบวช แล้วก็นำเจ้าพะรุงพะรัง กว่าที่จะย้อนระลึกนึกถึงพ่อแม่ คิดถึง การคิดถึงนี่ก็ยาก คิดถึงแล้วนำไปสู่การปฏิบัติก็ยากอีก นะ หยิบยา เนี่ย นำไปสู่การปฏิบัติหรือว่าการตอบแทน มันก็เป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้นการคิดถึงเนี่ย มันก็เรื่องง่ายๆ กับบุคคลที่เราระลึกนึกถึง หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายาย การคิดถึงหาท่าน เวลาที่โลกการเปลี่ยนแปลงไปไกล เมื่อการคิดถึงยากแล้วเนี่ย การที่จะนำไปสู่การปฏิบัติ คิดค้นข้าวปลาอาหารที่จะนำไปสู่การปฏิบัติ ส่วนบุญให้กับท่านก็ยากอีก เป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้นเรื่องอะไรที่มันยากๆ เนี่ย มาทำไปแล้วเกิดความสุข มันก็ควรที่จะทำ ทำเพื่อมองเห็นว่าพ่อแม่เนี่ย แต่ว่าทำแล้วเนี่ย มันทำให้จิตใจดีขึ้น มันก็มีความสุข มันก็เป็นบุญของเรา พ่อแม่ในสัมปรายภพ แม้เรามองไม่เห็น เขาก็มีความสุขกับเรา ความสุขในการทำบุญ เพราะฉะนั้นบุพการีผู้ให้การอุปถัมภ์ปู่ย่าตายาย ที่หาทางหาอยู่ให้ชีวิตของเรา แล้วก็กตัญญูกตเวที เมื่อรู้อุปการะจึงมีการทำตอบแทนซึ่งกันและกัน จึงขออนุโมทนาสงสารคณะผู้เรียนที่คุณเจ้าก็ทำบุญอุทิศให้กับคุณพ่อรัตน์ ปู่ย่าตาทวดก่อนๆ ที่ละโลกไปมารับเอาส่วนบุญกุศล คุณเจ้าตั้งใจอุทิศไปให้ในวันนี้ ขอให้มีความสุข มีความเจริญ ลูกหลานผู้อยู่เบื้องหลัง ก็ขอให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงานประสบความสำเร็จเจริญไปด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ตลอดถึงที่ที่พารากีการนานเทอญ เราได้พร้อมหรือ
Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Cando paṇṇaraso yathā, maṇi Vivajjantu rogo vinassatu, mā antarāyo sukhī dīghāyuko.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato, saṅghaṃ namāmi.
เป็นบางส่วนนิดๆ หน่อยๆ ก็กราบขอโทษขออภัยไว้ ณ โอกาสนี้ด้วย จำจาโดยจามันจะนอนเด้อ ในสมชาย กับโดยวีก็เฮ้ย กันตรับ อุจอาเสร็จนะ ในก็ผู้เส้นเด้อ
ขอเจริญพร ขออนุโมทนาคุณแม่ซุน คุณดารุณี แล้วก็ลูกศรีมณี แล้วก็ลูกหลาน ญาติพี่น้องทุกท่านที่ได้มาร่วมทำบุญอุทิศครบรอบ 1 ปีการจากไปของคุณพ่อรัตน์ ศรีมณี ก็ขออนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลที่คุณแม่ซุน คุณดารุณี ศรีมณี พร้อมด้วยลูกหลานญาติพี่น้องได้ทำบุญอุทิศให้แด่คุณพ่อรัตน์ ศรีมณี ก็ขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อรัตน์ ศรีมณี จงอนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลที่ภรรยาลูกหลานญาติพี่น้องได้บำเพ็ญได้กระทำได้อุทิศให้แล้วในวันนี้ ก็ขอให้ท่านจงเสวยสุขในสัมปรายภพโลกสวรรค์ ขอให้ท่านมีความสุขในภพชาติของท่านยิ่งๆ ขึ้นไป และขออนุโมทนาญาติโยมทุกท่านที่ได้มาร่วมในงานทำบุญอุทิศให้แด่คุณพ่อรัตน์ ศรีมณี ก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงทุกคนทุกท่าน ขอเจริญพร